สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเกี่ยวกับพื้นฐานการใช้งาน MT4 นะครับ เราจะต้องเริ่มจากเรื่องของการล็อกอินนะฮะเราจะต้องมีพอร์ตเทรดก่อนหรือบัญชีเทรดของเราให้เรียบร้อยนะครับเนาะแล้วเราก็เข้าสู่การล็อกอินนะครับ การล็อกอินถ้าเกิดใครที่หาไม่เจอนะ เข้าไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์แล้วก็ Login to Trade Account ครับนะอันนี้คือหน้าต่างล็อกอินนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เลข MT4 เข้าไปนะครับ Password เข้าไปแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เลือกให้ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นกดล็อกอินนะ ส่วนล็อกอินแล้วเนี่ยถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับ ตัวเลขต้องวิ่งนี่เห็นไหมถ้าถูกต้องตัวเลขต้องวิ่ง ถ้าไม่ถูกอาจจะขึ้นเป็น invalid account นะครับ หรือว่าเป็น no connect ถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ แต่ถ้าเป็นตัวเลขวิ่งแบบนี้คือใช้ได้นะครับ ใช้ได้แล้วนะ โอเค ทีนี้เช็คชื่อของเราให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะแท็บสำคัญนะครับ แท็บเครื่องมือสำคัญนะครับหนึ่งเลย Market Watch ครับ นี่ครับ Market Watch ที่ทางซ้ายมือนะครับ ตรงเมาส์นะครับ แล้วก็ Navigator ครับ Navigator ก็จะเป็นบล็อกที่จะมีฟังก์ชันของพวก Indicator ต่างๆนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันของพวก EA Expert Advisor นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ จากนั้นคู่ที่เราเลือกเล่นนะครับ ก็คือตอนนี้เราเลือกเล่นทองคำเนาะแต่ถ้าใครจะเล่นคู่อื่นด้วยนะครับ ให้คลิกขวาที่ Market Watch นะครับ ใครที่คู่ไม่มีคลิกขวาเลือก Show All ครับ ก็จะมีคู่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับเนาะดัชนีนะคู่เงินสกุลเงินต่างๆนะครับ มีเยอะแยะเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราจะเทรดทองแค่คู่เดียวนะครับ เลือกหน้าต่างทองออกมาโดยการคลิกขวาที่ XAU USD นะครับ แล้วก็เลือก Chart Window ครับ เป็นการเปิดหน้าต่างทองขึ้นมานะพอเราเปิดหน้าต่างทองแล้ว เพื่อป้องกันการดาวน์โหลดซ้ำซ้อนนะครับ มันจะดาวน์โหลดเยอะเพราะคู่พวกนี้เราไม่ได้เทรด คลิกขวาเลือก Hide All ครับ ปิดไปเลยโหลดคู่เดียวก็พอแบบนี้โปรแกรมเราจะเร็วขึ้นและการเก็บไฟล์ขยะเราจะน้อยลงนะครับ นี่คือข้อดีบางคนไม่รู้นะครับตรงนี้นะทีนี้ครับให้มาดูที่ไอคอนด้านบนนะครับ ที่เมนูด้านบนนะ ให้ดูตรงนี้ครับที่เป็นเครื่องหมาย play นะครับ ก็คือการรันกราฟมาที่ณจุดปัจจุบันนะ แล้วก็ตัวคั่นฉากกราฟนะครับ กด1ครั้งปุ๊บเนาะเขาก็จะคั่นฉากออกมาให้เราดูได้ง่ายขึ้นนะ วิธีการ 2 ปุ่มนี้ควรจะยุบไว้นะดูดีๆนะครับ 2 ปุ่มนี้ควรจะยุบเอาไว้นะครับโอเคพอกดแล้วจะได้ภาพตามนี้เลยนะ ทีนี้เราต้องไปเปลี่ยนสีกราฟแล้วเอาตัว grid ที่พื้นหลังออกด้วยนะ grid ที่พื้นหลังคือคลิกขวาครับ เลือก grid นี่ เอา grid ออกแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นคลิกขวาเลือก property ด้านล่างครับ นะเสร็จแล้วนี่ครับ Color นี่จะเป็นการเปลี่ยนสีแท่งนะครับ bar up แล้วก็เขียวไป bar down แล้วก็แดงครับ หรือใครชอบสีไหนก็ตามสะดวกครับ Bull Candle นะแท่งขึ้นเขียวแท่งแดงลงนะครับนี่ Bear Candle คือแท่งขาลง ทีนี้ให้ดูบาร์ตรงนี้นะครับ มี Color และ Common นะ ใน bar Common เนี่ยผมแนะนำให้คุณติ๊กตรงนี้ไว้นะครับ Show Arc Line นะครับ ตัวนี้ปิดไป เอาแค่นี้พอนะกดโอเคปุ๊บ นี่เราจะได้สีสันที่เราคุ้นเคยนะครับ ทีนี้ประเภทของแท่งที่เราจะสามารถเอามาใช้ได้นะครับ จะมี bar chart คือภาพที่เห็น Candlestick คือแท่งเทียนครับ แล้วก็ line chart ครับนะอันนี้คือ line chart นะ โดยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ candlestick กันนะ ตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้ครับ การเปิดออเดอร์นะ การเปิดออเดอร์เนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยครับ เราก็จะทำการ new order เนาะ แล้วก็ปรับ lot size ให้เรียบร้อย แล้วก็จะกด buy กด sell แล้วก็จะกดตรงนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวนี้นะครับเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า one click trading one click trading คลิกขวาครับ เลือก one click trading ครับ ตัวนี้จะทำให้การปิดเปิดออเดอร์ของเราเร็วขึ้น การปรับ lot size ปรับตรงนี้ได้เลย อยาก buy อยาก sell ได้ตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ครั้งแรกที่เราเนี่ยใช้ one click trading นะครับเขาจะมีการถามก่อนนะ เช่นผมบอกว่าตรงนี้ผมจะ sell นะ ผมกด sell ปุ๊บเขาจะมีหน้าต่างเนี้ยครับ หัวของหน้าต่างนี้เขาจะเขียนว่า one click trading เห็นไหมครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกเพื่อยอมรับตรงนี้ฉันเข้าใจแล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคไปหนึ่งครั้ง แต่บางคนครับไม่ได้ติ๊ก บางคน cancel เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นหน้าต่างอะไรนะครับ และกลายเป็น one click trading ใช้ไม่ได้นะ วิธีการจะหาหน้าต่างเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ไปที่ Tool นะครับ ที่menu bar ด้านบนนะตรงนี้นะครับ ไปที่ Tool เครื่องมือนะครับ แล้วก็ Option ครับ แล้วไปที่ Trade ครับ บาร์ของ Trade จะมี one click trading อยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะ นี่คลิกปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาเห็นไหมให้เรากดยอมรับนะครับเข้าใจแล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคโอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะกลับมาใช้ one click trading ได้นะพอผมจะ sell ปุ๊บออเดอร์จะติดเลยทันที แต่ถ้าเราไม่ใช้ one click นะ กดปุ๊บเขาจะถามเราตลอดเลยว่าคุณ confirm กับราคานี้ไหมซึ่ง โอ้โห บอกเลยว่ามันยุ่งยากมากนะครับ ในการเปิดปิดออเดอร์นะแต่ตอนนี้ผมกดออเดอร์ไปละ1ออเดอร์นะครับ การย่อขยายกราฟเราจะมีที่เป็นเลนส์ซูมนะครับ เห็นไหมนี่ตรงที่ผมกดอยู่นะครับ ตรงเมาส์นี่นะจะเป็นเลนส์ซูมซูมเข้าซูมออกนะครับ นี่ใช้ตรงนี้เลยนะ นะครับแล้วสิ่งจำเป็นต่อไปนะครับก็คือการเรียกใช้ indicator โดยพื้นฐานแล้ว indicator นะครับใน MT4 เขาจะมีมาให้อยู่แล้วนะ ให้เราไปดูที่ insert ครับ แล้วก็ indicator เนี่ยฮะพวก trend เนี่ย custom ขอโทษ oscillator เนี่ยครับเขาก็จะมี indicator พื้นฐานมาให้แบบนี้นะ แต่ของเราเนี่ยจะมี custom indicator ที่ทาง The Kingdom Group ของเราแจกไปนะครับ นี่จะอยู่ในหมวดของ custom indicator แต่ตอนนี้ท่านยังไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงทีนี้ลงอย่างไร เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับตรงนี้ นี่ครับมาที่ไฟล์ครับ เราจะต้องหาโฟลเดอร์ของ MT4 ตัวนี้ครับ โฟลเดอร์ไปที่ Open Data Folder กดคลิกเลยครับปุ๊บ เราจะได้โฟลเดอร์นี้มาครับนะในโฟลเดอร์นี้คือที่เก็บไฟล์ของ MT4 โปรแกรมนี้ของเรานะครับอ่ะทีนี้ครับเราก็ยุบไว้ก่อนนี่ครับยุบเลย ให้เหลือแต่โฟลเดอร์นี้ครับ ทีนี้ครับเครื่องมือที่ไม่ว่าจะเป็นทางโค้ชส่งให้คุณหรือว่าเป็นลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ หรือทางผู้แนะนำส่งให้กันละกันนะ มันจะมีไฟล์หนึ่งครับ จะมี full system นะครับ The Kingdom หรือบางคนอาจจะได้ไฟล์เป็น Duprime MT4 ตัวนี้ก็ใช้ Setup ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครได้ไฟล์ตัว full system นะครับ อันนี้สำหรับคนที่มี MT4 อยู่แล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงพวก indicator นะครับกับ EA นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ นี่ครับ EA คือจะอยู่ในกล่องของ Expert Advisor เรามี EA ให้นะครับเต็มไปหมดเลยนะ มี Indicator ให้นี่ครับ Indicator กลุ่มนี้นะครับ ถ้าซื้อกันก็หลักหมื่นนะครับ แต่ทาง The Kingdom เราให้ฟรีนะครับ มีสคริปต์ด้วย สคริปต์สำหรับคนที่จะใช้โหมด Close All นะครับอ่ะทีนี้ครับโฟลเดอร์นี้ครับ Expert Indicator แล้วก็สคริปต์เราเอา3โฟลเดอร์นี้ก่อนนะ มาดูตรงนี้ครับ ในกล่องที่เราได้มานะนี่ที่เราเปิดมา ให้ไปที่ MQL4 ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ นี่ฮะเราจะมีกล่องที่ชื่อเหมือนกันเห็นไหม Expert Indicator แล้วก็ Script เห็นไหมครับ ให้คุณ Copy ครับ นี่ Copy ตัวนี้ 3 โฟลเดอร์ครับ คลิกขวาแล้วก็ Copy ครับนะฮะเมื่อ Copy เสร็จแล้วกลับมาที่กล่องหน้าต่างนี้ครับ คลิกขวาครับที่พื้นที่ว่างเลือกเพจครับตัวนี้นะเพจลงไปเลยปุ๊บนะครับ กด repeat นะครับเขาจะเข้าไปเองครับ ตัวนี้เพราะโฟลเดอร์ชื่อตรงกันเรียบร้อย เขาจะเข้าไปอยู่ในนี้เองเต็มเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยละ จากนั้น template ครับ ถ้าจะเอา template ก็เอามาด้วยนะ คลิกขวานะครับ Copy กลับไปที่กล่องโฟลเดอร์ครับ กด undo ย้อนกลับนิดนึงครับ ย้อนไปอีกครับ นี่ครับ จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า template คลิกขวาที่พื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ เลือกเพจวางครับ เราก็จะมี template เข้าไปอยู่ด้วยนะครับทีนี้กลับไปที่ MT4 นะครับ นี่ปิดหน้าต่างไปเลย กลับไปที่ MT4 ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นี่ ถ้าเราไม่ได้ปิดเปิด MT4 ใหม่ เราสามารถที่จะ refresh ได้นะครับ เพื่อเอา indicator ที่เราลงไปเมื่อกี้เข้ามาในโปรแกรมนะ ไปที่ Navigator ตอนนี้แถบของ บล็อกของ Navigator เริ่มมีบทบาทแล้วนะครับ ไปที่ Indicator ครับ ดับเบิลคลิกปุ๊บเขาก็จะแตกกล่องมา แต่ Indicator ที่เราลงไปเมื่อกี้ยังไม่เข้ามานะครับผม ให้คลิกขวาที่พื้นที่ว่างด้านหน้าตรงนี้เลือก Refresh หนึ่งครั้งครับ เพื่อรีใหม่ พอรีใหม่ปุ๊บนี่ Indicator ที่เราลงไปเข้ามาเต็มเลยครับ นี่ครับ พร้อมทั้ง EA นะครับ หรือว่าระบบอัตโนมัติต่างๆ ก็เข้ามาด้วยนะครับ แค่นี้เองเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นการเรียกใช้ Indicator นะครับ มีหลายวิธีนะ เอาวิธีที่ง่ายที่สุดก่อน ดับเบิลคลิกที่ Indicator กล่องนี้เปิดมาแล้วเราต้องการอะไรครับ Indicator ตัวไหนดี สมมุติว่าเราต้องการ Demand Supply Zone นี่ คนที่ชอบเรื่องของโซน เปิดไปปุ๊บลากเข้ามาเลยครับ วางครับนะ กดโอเคครับ นี่ครับเราก็จะได้โซนมาครับ เห็นไหมฮะ เราอยากได้ indicator ตัวไหนดี ตัว Trade Candle อ่ะสมมุตินะครับ ผมจะเอาตัวนี้ ผมก็ดึงเข้ามาเลยครับ นี่ง่ายมาก กดโอเคครับ นี่ฮะเขาก็จะเปลี่ยนสีแท่งเทียนเรานะครับ มีการตัด sideway ออกแบ่งเป็นช่วงที่เทรดช่วงที่ควรรออะไรแบบนี้ อยู่ที่ว่า indicator หรือเครื่องมือชี้วัดเนี่ยตัวไหนทำงานแบบไหนนะครับ เราก็หาความรู้เอาเนาะตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเอา indicator ออกนะ คลิกขวาที่หน้าจอเลือก indicator list ง่ายสุดละอันเนี้ยเข้าไปปุ๊บจะมีกล่องของ indicator กดแล้ว delete ออกครับ กดแล้ว delete ครับ เห็นไหมฮะ indicator ก็จะหายไปแบบนี้ครับเนาะต่อไปครับที่เราควรจะรู้เลยนะ คือทางลัดในการเปิดออเดอร์และการวาง pending order ครับนะการเปิดออเดอร์เมื่อกี้ผมทำให้ดูแล้วเนาะการ buy การ sell ตรงนี้ ทีนี้ครับมันจะมีโหมดของการ pending นะการ pending คืออะไรการ pending คือการตั้งเพื่อรอซื้อรอขาย หมายถึงว่าเรายังไม่ได้เปิดออเดอร์ตรงนี้นะเรารอก่อน ให้ราคาวิ่งไปถึงจุดที่เราอยากเปิด เราสามารถไปตั้งรอได้นะครับอ่ะทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้การ pending เดี๋ยวประเภทของ pending เดี๋ยวผมจะมาสอนทีหลังในคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ผมจะสอนการ pending ก่อนนะครับ การตั้งรอซื้อสมมุติว่าผมบอกผมจะ sell จากข้างบนตรงนี้นะครับ ผมเอาเมาส์ชี้ตรงนี้ผมคลิกขวาเลยครับ จะมีคำว่า sell limit ราคาขึ้นไปแล้วผมค่อย sell กลับลงมาที่ราคานี้นะครับ คลิกขวาเลือก sell limit ครับ นี่ครับ เราจะได้ pending sell limit นะครับ ให้สังเกตที่บาร์ด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นออเดอร์แล้ว จะอยู่ด้านบนแถบ balance แถบ balance คือแถบสีเทาเนี่ยครับถ้าเป็นออเดอร์แล้วจะอยู่บนแถบ balance ถ้าเป็น pending order จะอยู่ใต้แถบ balance ลงมานะจะอยู่ใต้แถบ balance รอเปิดออเดอร์แต่ยังไม่ได้เปิดตอนนี้ นะแต่ถ้าผมจะ buy จากข้างล่าง ผมก็แค่เอาเมาส์ชี้สมมุติว่าผมอยาก buy ตรงนี้ผมคลิกขวาปุ๊บ buy limit กดเลยครับ นี่ครับ เนาะบางคนอาจจะมีคำถาม แล้วถ้าจะเปลี่ยนหลอตทำยังไงเนี่ย ตอนนี้เราเป็น 0.01 อยู่เนาะอยากเปลี่ยนหลอตทำยังไง คุณมาเปลี่ยนที่ one click ตรงนี้เลย นี่ จาก 0.1 อาจจะเป็น 0.02 ละกัน นะ จาก 0.01 นะ เป็น 0.02 พอเราเปลี่ยนตรงนี้แล้ว หลังจากนั้นเมื่อเราทำการ pending ครับ คลิกขวาปุ๊บ หลอตจะเปลี่ยนทันทีครับ เห็นไหมเนี่ย นะครับ จะกลายเป็น buy limit ที่ 0.02 แทน นะครับ หลังจากที่ว่าเราวางไปแล้วถ้ามันไม่ตรงก็สามารถเอาเมาส์ชี้แล้วก็ คลิกค้างไว้แล้วก็ลากได้ นี่อยากเอาไปวางตรงไหนนะครับก็ได้ พยายามดูให้ถูกต้องนะครับ buy limit buy limit sell limit นะ ถ้าเป็นแล้วก็มันก็จะมีประเภทของ buy stop นะครับ ถ้าเอาเมาส์ชี้ด้านบนของราคาตัวนี้ราคาอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเราเอาเมาส์ชี้ในโซนที่เป็นด้านบนเหนือราคานะครับ คลิกขวาปุ๊บ มันจะมีโหมด trading แล้วก็ไป buy limit ได้ สังเกตไหมมันขอโทษ buy stop สังเกตไหมมันไม่มี sell stop นะ เพราะจุดที่เราชี้จุดที่เราคลิกเนี่ยมันเป็นด้านบนเหนือราคา เพราะฉะนั้นเขาจะบอกเลยว่า คุณ buy stop ได้ แต่คุณ sell stop ไม่ได้นะ เพราะอยู่เหนือราคากดเลยครับ นี่ครับ คุณจะได้ออเดอร์เป็น buy stop ครับ แต่ถ้าด้านล่างคุณเอาเมาส์ชี้ด้านล่างปุ๊บ trading นะครับ ไปที่คุณก็จะได้ออเดอร์เป็น sell stop ครับ เห็นไหม buy stop ไม่มีละ กลายเป็น sell stop แทน แบบนี้ครับ นะบาร์พวกนี้นะครับ ถ้ามัน มองไม่ชัดมองไม่เห็นหรือมันสุดจอเกินไปคุณสามารถขยับได้นะ เอาเมาส์ชี้ที่ขอบนี่แหละฮะ คลิกค้างไว้แล้วก็ขยับเลื่อนได้นะ order pending ที่ยังไม่ติดออเดอร์ปิดได้ กดกากบาทหลังออเดอร์ปิดได้นะครับ หรือออเดอร์ที่ เราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าเราปิดไปตอนนี้เราติดลบอยู่นะครับ ผมติดลบอยู่ประมาณ 1 ดอลนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากปิดล่ะ ปิดได้ครับ เราก็จะขาดทุน 1 ดอลแต่ถ้าเราปิดตอนบวกเราก็จะบวกเท่านั้นเอง นะ บางทีครับการที่เราบอกอุ้ยเข้าออเดอร์แล้วขาดทุน บางทีมันอาจจะยังขาดทุนไม่จริงนะ เพราะว่าออเดอร์นี้ติดลบอยู่จริง แต่ว่าการติดลบเนี่ย ถ้าเรามีทุนเยอะเราติดลบน้อยเราก็สามารถที่จะรอได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปศึกษาเรื่องของการเทรดนะ แต่ออเดอร์ถ้าเราจะปิดออเดอร์สามารถกากบาทที่ท้ายออเดอร์ได้เลย แบบนี้ครับ เราสามารถที่จะเปิดปิดออเดอร์นะครับ เปิดออเดอร์นะครับ sell สมมุติว่าผมจะ sell ซ้ำผมก็สามารถกดเพิ่มได้เห็นไหมกดเพิ่มได้ กดเพิ่มได้ อย่ากดตามผมแบบนี้นะครับ อันนี้ตามทุนนะครับ นะอันนี้ตามทุน เราอยาก buy เราก็สามารถ buy ได้ เห็นไหม เราก็สามารถ buy ได้ อยากรู้ไหมออเดอร์ buy หรือ sell นี่ครับ ด้านล่างครับเขาจะมีบอกเนี่ย อันนี้เป็น sell นะเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับ สังเกตเมาส์นะครับ มีบอกอยู่นะ มี sell มี buy บางคนฉันไม่ดูหรอก sell buy ฉันดูสีครับ ด้านหน้าออเดอร์ครับ จะมีสีครับ เห็นไหมสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ เขาก็จะแยกกันสีแดงก็คือ sell ครับ น้ำเงินคือ buy ครับ นะ ปิดครับ นี่ฮะเราสามารถปิดเร็วๆได้ด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้ นะ อ่ะโอเคครับ นี่คือ MT4 เบื้องต้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ เรื่องของการ ใช้ menu bar ต่างๆนะครับ ที่สำคัญนะครับของเราคือเรื่องของ time frame ครับ นี่ครับ time frame นะครับ M1 นี่ M1 หมายถึง 1 แท่งคือ 1 นาทีนะครับ M5 1 แท่งคือ 5 นาทีครับ M15 1 แท่งคือ 15 นาทีครับ M30 1 แท่งคือ 30 นาทีครับ 1 ชั่วโมง 1 แท่งคือ 1 ชั่วโมงครับ H4 นะครับ 1 แท่ง 4 ชั่วโมงครับ D1 1 แท่งนี่คือ 1 วันนะครับ 1 วันเลยนะ แล้วก็W1 คือราย week นะครับ แล้วก็ MN คือ 1 แท่งคือ 1 เดือนครับ เนาะทีนี้เนี่ยถ้าใครที่สามารถอ่านแท่งเดือนได้แล้วคาดการณ์ว่าเดือนนี้น่าจะแดงหรือน่าจะเขียวนี่คือสามารถเทรดได้แล้วอยู่รอดในตลาดได้แล้วนะครับ นะเพราะแท่งนี้คือสรุป 1 เดือนเลยนะ เรายังไม่รู้หรอกครับว่าเดือนนี้จะวิ่งขึ้นไปมากน้อยแค่ไหนจะปิดเขียวปิดแดงเรายังไม่รู้นะครับ ทีนี้ เราก็มา ดูกันต่อครับ นะแล้วก็พวกการตีเส้นต่างๆนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับในบาร์ตรงนี้เนาะก็จะมีเส้นเนี่ยถ้าเป็นแนวขวางนะครับ แนวขวางเอาเมาส์ชี้ครับเขาจะเขียนว่า draw horizontal line นะครับ สามารถที่คลิกระหว่างเป็นเส้นที่เกี่ยวกับแนวรับแนวต้านนะได้นะครับนี่สามารถวางได้ นะหรือเป็นเส้น trend line เส้นทะแยงกดคลิกปุ๊บสามารถตีเส้น trend line ได้ เห็นไหมครับ ชุดเครื่องมือพวกนี้นะครับมีให้แล้วใน MT4 นะ โอเคครับ ต่อไปการเรียกใช้ อันนี้ผมยังไม่ได้สอนการใช้เครื่องมือนะ แต่ผมจะสอนการเรียกใช้พวก EA ต่างๆ เข้ามาทำอย่างไรนะครับ ทีนี้อันดับแรกครับ คุณจะต้องส่งเลข MT4 ของคุณไปเปิดการใช้งานก่อนนะ ต้องทักแอดมินทักไลน์ OA นะครับ นี่นะครับ อย่างเช่นเลข MT4 ผมมันถูกเปิดแล้วนะ มันจะใช้ได้เลย แต่ของใครที่ยังไม่ถูกเปิดนะ คุณต้องส่งไปถาม ไลน์ OA ทำคุณสมบัติให้เรียบร้อยนะครับ และสมัครอยู่ภายใต้ The Kingdom นะครับ คุณก็จะสามารถส่งเลขไปเพื่อเปิดการใช้งานเครื่องมือได้ ไปที่ Expert Advisor ครับ ดับเบิลคลิกครับ ปึ๊บปึ๊บเข้ามา นี่ครับเครื่องมือ ถ้าเราไปวันนี้โค้ชบอกว่าฉันจะเรียน sniper อยากเรียน sniper เอา Kingdom Sniper เข้ามานะครับ ลากเข้ามาได้เลยฮะ ลากเข้ามาได้เลย สังเกตบาร์นะครับ ของเราจะมีบาร์ที่เรียกว่า bar common สิ่งที่คุณควรกดครับคือ Allow Live Trading ครับ และ Allow DLL ครับ ถ้าคุณลืมกด Allow DLL คุณจะไม่สามารถใช้เครื่องมือได้แน่นอนนะ คุณต้องกดด้วยนะนี่ ดูตามนี้เลยนะครับ เครื่องหมายถูกนะ จะมีตรงนี้นะ จะมีทั้งหมด 4 ที่นะครับในการกดนะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่ Input นะครับ คุณก็ลองดูว่าโค้ชสอนมาแบบไหน หรือถ้าคุณเข้าใจในการตั้งค่าคือโอเคนะครับ Input คือการตั้งค่าต่างๆ ความสามารถนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ ถ้าเกิดระบบของคุณสามารถใช้ได้เลยนะครับ รอสักครู่ครับ ทีนี้ให้สังเกตตรงนี้นะครับ มุมขวาบนนี่กรอบหน้าต่างสีดำตรงนี้ ให้ดูว่าเป็นหน้ายิ้มหรือเปล่า จะเป็นอีโมจิเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้ฮะ ถ้าเป็นหน้ายิ้มคือใช้ได้ แต่ตอนนี้มันหน้าบึ้งอยู่นะฮะ มันใช้ไม่ได้ เราต้องมาดูเอ๊ะเราลืมอะไรหรือเปล่าครับ ให้หันมาดูทางซ้ายครับ Auto Trading นี่เขาแจ้งว่าเราไม่ได้กด Auto Trading ครับ Auto Trading อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ กดเลยครับปึ๊บ กดเป็นสีเขียวแล้วระบบทำงานได้ เห็นไหมฮะ พอกดสีเขียวปุ๊บระบบมานะครับ ระบบ auto ทั้งหมดนะครับเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Auto Trading Bar ตัวนี้นะครับ เป็นคัตเอาท์ใหญ่ ถ้าคุณปิดปุ๊บคุณจะมีกี่หน้าต่างก็แล้วแต่ คุณจะมี EA กี่ตัวก็แล้วแต่ คุณจะใช้ไม่ได้เลยนะ มันจะไม่ run แต่คุณต้องเปิดคัตเอาท์ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ เครื่องมือก็เข้ามาแล้วนะครับ วิธีการถอดเครื่องมือคลิกขวานะครับ Expert Advisor แล้วก็ Remove ครับ ถอดเครื่องมือ ตัวนี้สมมุติไม่ใช้แล้ว ต่อไปจะใช้ตัวอะไรดี Kingdom Idea Pad Smart Money ครับ ลากเข้ามาเลยปุ๊บ อย่าลืมครับ Common ติ๊กเครื่องหมายถูกกี่ที่ครับ 4 ที่เห็นไหมตอนนี้เรามี 3 นี่ Allo DLL ยังไม่ได้กดนะครับ Input ตั้งค่าแบบไหน ตั้งค่าให้เรียบร้อย หลังจากนั้นกดโอเคได้เลย ถ้าระบบใช้ได้ก็จะ run ขึ้นมาเลยนะครับ นี่เห็นไหม ถ้าใช้ได้จะ run ขึ้นมาเลย แต่ถ้าเราลืมกด Auto Trading ปุ๊บ ระบบจะหายไปใช้ไม่ได้ ให้เราสังเกตครับ ถ้าหน้าบึ้งเนี่ยอีโมจิตัวนี้นะ ถ้าหน้าบึ้งแสดงว่าเราต้องลืมอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่ถ้าหน้าไม่บึ้งคือใช้ได้นะครับ นี่แบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ครับวิธีการดึงระบบเข้ามา สิ่งที่คุณควรรู้เลยนะ หน้าต่างข้างล่างบางคนอ่ะ ใช้ระบบไปแล้ว เอ๊ะทำไมออเดอร์ออกเอง ฉันไปคาระบบอะไรไว้หรือเปล่า บางคนมือใหม่แล้วไม่เข้าใจ บางคนเปิดหน้าต่างซ้ำซ้ำแบบไหน ในบาร์ของขอโทษในบล็อกครับของMarket Watch นะครับเนี่ยผมเรียกทองใช่ไหม ผมคลิกอีกครั้งหนึ่ง Chart Window ก็จะเป็นหน้ากราฟเปล่าอีกนะครับ ก็เป็นทองเหมือนกัน แต่ให้สังเกตบาร์ด้านล่างแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ บาร์ด้านล่างผมมี 2 หน้าต่างแล้วนะ บางทีเราลืมครับ เราเอาเครื่องมือไปใส่หน้าต่างอื่นๆ แล้วเราลืมว่ามันเปิดอยู่ครับนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ห้ามลืมนะครับ บางคนออเดอร์ออกเองแบบงงๆ บวกก็ดีไป ถ้าเสียขึ้นมาเป็นเรื่องครับนะนี่พยายามให้เหลือแค่หน้าต่างเดียวที่เราเทรดครับ หรือใครที่advance แล้วสามารถใช้ได้หลายเครื่องมือหลายตัว หรือว่าตั้งหน้าต่างขึ้นมาเพื่อเอา indicator ไปใส่เพื่อดูสัญญาณอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ก็สังเกตด้วยแล้วกันว่าพยายามอย่ามีหน้าต่างค้างอยู่นะครับเนาะอ่ะทีนี้ครับอันนี้คือเบื้องต้นในการใช้ MT4 ครับ แล้วก็การดึงระบบมาลงและการ remove ระบบนะครับ หลังจากนั้นหลังจากคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนเรื่องการใช้เครื่องมือแต่ละตัวการดึงเข้ามาการ setup นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปลึกๆให้เลยนะครับ ส่วนพวกคลิป preview ต่างๆ ท่านสามารถหาดูได้ในช่องแล้วนะ มีให้ในช่องแล้วเป็น preview ประมาณ 8 นาทีบ้าง 10 นาทีบ้าง หาดูได้เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอยากเจาะลึกตัวไหนสามารถแจ้งมาที่ Line OA ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอเจาะลึกเครื่องมือแต่ละตัวให้นะครับยังไงคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีทุกท่านครับ